จอถึงน้องน้อยจอยถึงนังนังกศนตรังนั้นยังเฝ้ารอ ไม่ได้เรียนอย่าถอนใจท้อกลับมาเรียนต่อที่กศนตรัง
ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
ความหวัง
ประจำภาคเรียนที่
ไม่สิ้นลงประชาชาติมั่นคงยืนยงพัฒนา
2 ปีการศึกษา 2564 กิจกรรมการสอนเสริมเติมเต็มความรู้วิชาการ
คนไทยได้รับการศึกษา กศนเคียงคู่ตลอดมาเรียนฟรีทุกวิชาไม่มีค่าเทอมส่งเสริมการรู้หนังสืองานการฝีมือหลักสูตรมากมาย
ของนักศึกษากศน. สอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา
สอนวิธีการลดรายจ่ายเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ด้วยช่องทางออนไลน์ OTP สอนให้มีทักษะชีวิต
2564 ในวันที่ 5 และวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2565 จัดการสอบ e-exam ให้กับนักศึกษากศน.อำเภอห้วยยอด
รู้ชอบถูกผิดไม่ยึดติดตำรา ส่งเสริมเรื่องการกีฬา
กศน. อำเภอรัศดา กศน.
ควบคู่กับการศึกษาเสริมทักษะภาษาให้อาเจียนก้าวไกล
อำเภอวังวิเศษ และกศน.อำเภอสิเกา
ผู้สูงวัยเราไม่ทอดทิ้งใส่ใจรักจริงไม่ทิ้งทอดใครร่วมชมรมแล้วจะสบายใจ
กิจกรรมการขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
กิจกรรมที่รองรับไว้เกษียณยังมีไฟมาร่วมใจกันทำจอถึงน้องน้อยจอยถึงน้องนังกศนตรังนั้นยังเฝ้ารอไม่ได้เรียนอย่าถอนใจท้อกลับมาเรียนต่อที่กศนตรัง
บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน. จังหวัดตรัง กศน. อำเภอห้วยยอด ได้รับรางวัลชนะเลิศ กศน.อำเภอห้วยยอด นำนักศึกษากศน.อำเภอห้วยยอด เข้ารับการประกวด Cover Dance Contest To be Number One ณสำนักงานกศน.
อายุยืนยงความรักหากใครสมัครจะรักกันยืดยาวไม่จะไปเรียนไม่ย่านตาขาว
จังหวัดตรัง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการ
รับรองว่าต้องร้องว้าวมีหลากหลายเรื่องราวให้เราได้เล่าเรียนรักเธออำเภอเปลี่ยนรักไม่แปลเปลี่ยนเหมือนรักพันตังสถานีรักนั้นไม่จืดจาง
หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน และร่วมจัดกิจกรรมโครงการ ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ อ่านปั่นสุขสู่ชุมชนประจำปีงบประมาณ 2565
มีครูคอยอยู่เคียงข้าง ช่วยชี้แนวทางอย่างหาดสำราญ
นางอุมาพรมโนภิรมย์
ยิ้มหวานยังหวานเสมอหากลูกศิษย์เจอจะรักอำเภอสิเกา
ผู้อำนวยการกศน. อำเภอห้วยยอด เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัว้ใจ
วังวิเศษสุดเขตบ้านเราห วยยอดในอ้อมกอดภูเขารัศดาถิ่นเก่าที่เขาแยกออกมา
ณสำนักงานกศน. จังหวัดภูเก็ต นางอุมาพร มโนภิรมย์
ต่างโด่งดังก้าวหน้าช่วยกันพัฒนาอย่าได้รั้งรอรวมพลังคนกศน
ผู้อำนวยการกศน. อำเภอห้วยยอดเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำ
ดอกจิตรางวัลสถานชูช่อมาร่วมงานสานต่อกับผอนภาจอถึงน้องน้อยจอยถึงนังนังกศนตรังนั้นยังเฝ้ารอไม่ได้เรียนอย่าถอนใจท้อกลับมาเรียนต่อที่ก
ร่างแนวทางการจัดทำหลักสูตรต่อเนื่อง ของสำนักงานกศน. ณโรงแรมเดอไพร รางน้ำกรุงเทพมหานคร กศน. อำเภอห้วยยอด และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอห้วยยอด
ศน ตรัง
ได้ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและผู้รับบริการ
ความหวังยังไม่สิ้นลงประชาชาติมั่นคงยืนยงวัฒนาคนไทยได้รับการศึกษา
อบรมเชิงปฏิบัติการโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน
กศนเคียงคู่ตลอดมาเรียนฟรีทุกวิชาไม่มีค่าเทอมส่งเสริมการรู้หนังสือ
หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยง จากออนไลน์และออฟไลน์
งานการฝีมือหลักสูตรมากมายสอนวิธีการลดรายจ่าย
และ Cyber Security สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง
เพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ด้วยช่องทางออนไลน์สูตร
ประจำปีงบประมาณ 2565
OTP สอนให้มีทักษะชีวิต รู้ชอบถูกผิดไม่ยึดติดตำรา ส่งเสริมเรื่องการกีฬา ควบคู่กับการศึกษาเสริมทักษะภาษาให้อาเซียนก้าวไกลสูงวัยเราไม่ทอดทิ้งใส่ใจรักจริงไม่ทิ้งทอดใครร่วมชมรมแล้วจะสบายใจ
การประกวดการขยายผลโครงการจิตอาสาประเภทชุมชนจิตอาสาดีเด่น และผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา นางนภาจิโรภาส
กิจกรรมที่รองรับไว้เกษียณยังมีไฟมาร่วมใจกันทำจอยถึงน้องน้อยจอยถึงนางๆกศนตรังนั้นยังเฝ้ารอ
ผู้อำนวยการสำนักงานกศน. จังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และ ลงนาม
ไม่ได้เรียนอย่าถอนใจท้อกลับมาเรียนต่อที่กศน
ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ
ตรัง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
นาโยงผูกโยงความรักหากไปสมัครจะรักกันยืดยาว
ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
หรือจะไปเรียนที่ย่านตาขาว รับรองว่าต้องร้องว้าวมีหลากหลายเรื่องราวให้เราได้เล่าเรียน
กศน. อำเภอห้วยยอด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน
รักเธอนะอำเภอปะเหลียนรักไม่แปลเปลี่ยนเหมือนรักกันตั้งสถานีรักรักไม่จืดจาง
สืบสานคุณค่า สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน
มีครูคอยอยู่เคียงข้าง ช่วยชี้แนวทางมันยังหาดสำราญวันวานยังหวานเสมอ หากลูกศิษย์เจอจะรักอำเภอ
ไม่ใช่แค่รักด้วยใจแต่จงทำมันออกไป
กอไก่ค่ะ ครูนะค่ะ ครูแพรค่ะ
ไม่ว่าจะให้สิ่งใดไม่หวังได้คืนกลับมา
ครูมิมค่ะ ครูเอ็กซ์ค่ะ
สิ่งเล็กน้อยที่ทำด้วยความรัก
ครูบันค่ะ
มันมีค่ามากมายให้คนเห็น
ฝนค่ะ ครูกุ้งค่ะ
ให้ความรัก
มาเรียนต่อที่กศนตรัง